กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง อยู่ตรงกลางระหว่างชายแดนของประเทศลาวและพม่า ในหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มีทั้งหญิงและชายที่อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกอยู่เรื่อยมา พวกชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ส่วนมาก พวกเขามักจะทำอาชีพออกหาจับปลาในลำแม่น้ำโขง เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพในชีวิตประจำวัน อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ในยามเช้าตรู่ ตาม้วนชายแก่ชราในหมู่บ้าน ได้ออกหาจับปลาตามเวลาปกติ แต่แปลกในวันนี้ แกได้ออกหาจับปลาเพียงลำพังคนเดียว ไม่ให้ใครไปด้วย เพราะแกคิดว่าถ้าไปกันหลายๆ คนนั้น ปลาคงจะแตกตื่น และพากันหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในเงือบหินกันหมด หรือไม่ก็จะต้องแบ่งปลาที่หามาได้ให้กับคนที่ไม่ได้ตามเคย เมื่อคิดได้แบบนี้แล้ว แกจึงรีบพายเรือออกไปทันทีอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้ใครเห็น แต่พอเรือของตาม้วนนั้นมาถึงกลางลำของแม่น้ำโขงแล้ว สายตาของแกก็ได้ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้แม่น้ำ มันมีลักษณะคล้ายปลา แต่เป็นปลาที่ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าปลาปกติถึง 10 เท่า ที่แกนั้นเคยพบเจอมา ตัวมันเป็นสีดำคล้ำ ดวงตาลึกโบ และมีขนยาวรุงรัง ในตอนแรกแกคิดว่าคงจะเป็นสัตว์ลึกลับ หรือไม่ก็ปลายักษ์ในตำนาน ตาม้วนจึงรีบวางแหล้อมรอบใส่ตัวมันทันที จนในที่สุดปลาใหญ่ตัวนั้นมันก็ติดกับดักแหของแกเข้าจนได้อย่างง่ายดาย เมื่อมันรู้ว่าตอนนี้ตัวเองนั้นได้ติดแหของตาม้วนแล้ว มันจึงได้แต่ดิ้นอย่างทุรนทุราย แต่ถึงแม้ว่ามันจะดิ้นแรงสักแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากแหของตาม้วนได้ จนมันหมดแรง เมื่อมันหมดแรงแล้ว มันจึงยอมจำนนให้ตาม้วนนั้นจับมันขึ้นมาแต่โดยดี เมื่อตาม้วนได้เห็นแบบนี้แล้ว แกก็ดีใจ รีบดึงมันขึ้นมาทันที และนำมันกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อกลับมาถึงที่หมู่บ้านแล้ว แกจึงประกาศให้พวกชาวบ้านทุกคนออกมาดูปลาตัวใหญ่ที่แกนั้นจับมันมาได้ในวันนี้ แต่พอเมื่อพวกชาวบ้านทุกคนได้เห็นแล้ว บ้างก็พูดว่าผีป่า แต่บางคนก็บอกว่ามันคือสัตว์อาถรรพ์ ห้ามไปยุ่งกับมันเด็ดขาด แต่ถึงแม้ว่าอย่างไรก็ตาม พวกชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เห็นดีที่จะฆ่ามัน เพราะความทุกข์ยากและหิวโหย สุดท้ายแล้วพวกชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านต่างก็ร่วมมือกันหั่นเนื้อของมันออกมาต้ม มาย่าง แล้วแจกจ่ายกันกินจนทั่วหน้า แม้แต่เด็กและแม่ม่ายก็ได้ลิ้มลองเนื้อของมัน เมื่อทุกคนได้กินเนื้อของมันแล้ว ต่างก็บอกว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่อร่อยมาก อร่อยกว่าเนื้อสัตว์ใดๆ เลยที่ได้กินมา และในคืนนั้น พวกเขาหมดทุกคนกินปลาตัวนั้นกันทั้งคืน แต่ใครเลยจะไปรู้ว่าสัตว์ตนนั้นไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่มันคือผีป่า เป็นถึงลูกของพญาปลาที่เป็นหัวหน้าปกครองปลาทั้งปวงที่อยู่ใต้แม่น้ำ และก่อนที่มันจะสิ้นใจตายอยู่นั่นเอง มันก็เกิดความอาฆาตแค้น พร้อมทั้งได้อธิษฐานจิตไว้ก่อนตายว่า ใครก็ตามที่ได้กินเนื้อของมันในวันนี้ ก็ขอให้ชีวิตของมันผู้นั้นมีอันเป็นไป ตายไปอย่างช้าๆ และทรมาน พอถึงคืนถัดมา พวกชาวบ้านบางคนก็เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่ง ตาแดงก่ำ กรีดร้องราวกับผีเข้าสิง บางคนก็ถึงกับฝันเห็นเงาดำมืดมายืนจ้องที่ปลายเตียง และในทุกคืนพวกชาวบ้านก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาจากลำแม่น้ำโขง แล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงคืนหนึ่ง ในคืนนั้นฝนตกหนักมาก แม่น้ำโขงปั่นป่วน น้ำสูงขึ้นผิดธรรมชาติ แถมยังมีคลื่นพัดกระหน่ำเข้ามาใส่หมู่บ้านอย่างรุนแรง บวกกับเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าลงมา มีลมกรรโชกพัดเข้ามาอย่างแรง ยิ่งทำให้พวกชาวบ้านนั้นเพิ่มความกลัวเข้าไปใหญ่ แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงคำรามปริศนาเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นมา ใช่แล้ว มันคือเสียงของผีป่า ในตอนนี้ผีป่าตัวใหญ่มันได้ปรากฏตัวขึ้นในท่ามกลางของผู้คนมากมายที่จ้องดูมันในตอนนี้ ก่อนที่มันนั้นจะอาละวาดในหมู่บ้าน พร้อมทั้งไล่จับกินพวกชาวบ้านทุกคนที่ได้กินเนื้อของลูกชายมันด้วยความโกรธแค้นและพยาบาท เมื่อพวกชาวบ้านได้เห็นแบบนี้แล้ว พวกเขาต่างก็พากันวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเลยที่รอดจากน้ำมือของพญาผีป่าได้ในครั้งนั้น และนับแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านแห่งนั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของลำแม่น้ำโขง เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าขานสืบต่อๆ กันมาจนถึงปัจจุบัน.